เลยทำให้เรามีความรู้สึกเราอยู่ใน safe zone ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ คือเหมือนมีคนก่อตั้งธุรกิจมาให้เราแล้วอะเราแค่บริหารอะพอเรามาคบแฟนคนนี้แล้วเรามาเมืองไทยปุ๊บเนี่ยพอแฟนตัดสินใจที่จะเปิดธุรกิจ เราก็ยังไม่กล้าตอนนั้นนะเรากลัวมันพังไม่เป็นท่า
อ่าเดี๋ยวขอถามเรื่องของธุรกิจบ้าง ตอนนี้คือประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ผมมองว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าในใจผมอะผมมาได้ขนาดเนี้ยผมผมผมพอใจ
scope ของงานปัจจุบันบริษัทพี่ทำมาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ของผมเป็นงานพื้นเคมีครับผมก็คือเป็นงานพื้น Epoxy สนามกีฬา พวกสระว่ายน้ำด้วยเม็ดคริสตัลครับแบบไร้รอยต่ออะไรพวกนี้ก็จะเป็นงานเฉพาะทางนิดนึงซึ่งจะไม่ได้ใช้แบบสถานที่ทั่วไป อย่างเช่นงาน Epoxy อะทำที่ไหนทำลานจอดรถซูเปอร์คาร์ถ้าจะเห็นเงาเงาที่รถซูเปอร์คาร์ไปจอดเงาเงาที่เหยียบแล้วลื่นอะ <laughs> นั่นแหละก็จะเป็นงานประเภทนั้น หรือแม้กระทั่งตึกจอดรถที่นี่ก็ใช้ Epoxy เหมือนกันอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่จะเป็นงานใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจบดีลได้งานหนึ่งมันก็สร้าง income ได้ค่อนข้างเยอะประมาณนั้นครับ
จุดเริ่มต้นของธุรกิจที่ทำอยู่ปัจจุบัน
คือแฟนผมเนี่ยเขาไปทำงานอยู่กับบริษัทที่เขาผลิตสารตั้งต้นของเกี่ยวกับเคมีพวกสีโดยเฉพาะเลยอยู่ในนั้นประมาณห้าปีนั่นหมายความว่าเขาจะรู้เรื่องสารเคมีต่างๆส่วนประกอบต่างๆการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นผมเลยเอาความคิดตรงนั้นเนี่ยแล้วก็กับแฟนเนี่ยคุยกันว่าเราจะอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้มันจะต้องโตมากกว่าเดิมแฟนก็เลยตัดสินใจบอกว่างั้นเรามาเป็น applicator ไหม applicator ก็คือผู้ติดตั้งใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแต่เราคือผู้ติดตั้งก็เลยทำให้เราก็เหมือนจับมือกับเจ้านายของแฟนนี่แหละด้วยความที่แฟนเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ในตรงเนี้ยเยอะละเลยทำให้เจ้านายเขาเนี่ย support เต็มที่วันแรกที่ผมเปิดบริษัทอะผมเรียกว่าไม่มีตังค์เลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำงานเหมือนทำงานกับครอบครัวมันเหมือนเป็นกงสีถ้าคนทำกงสีจะรู้ว่าคุณมีกินมีใช้อย่างฟุ่มเฟือยได้เต็มที่คุณมีบ้านมีรถแต่ทุกอย่างไม่เคยเป็นของคุณและคุณจะไม่สามารถโตได้มากกว่านั้นถ้าคุณไม่มีอะไรเป็นของตัวเองผมก็ก้าวออกมาจาก safe zone ก็โดดออกมาคืนทุกอย่างหมดเลยรถก็ต้องคืนเงินเก็บผมไม่มีอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้เก็บเงินตั้งแต่ตอนที่ทำงานอยู่กับครอบครัวแล้วมันได้เงินน้อยมันเป็นเงินเดือนออกมาปุ๊บผมก็เลยไม่มีรถไม่มีอะไรเลยก็ตัดสินใจหันหน้ากลับไปหาแม่บอกว่าขอยืมเงิน สองแสน บาทเอาไปดาวน์รถเพราะว่างานของผมเนี่ยมันต้องวิ่งเข้าหาลูกค้าเองถ้าไม่มีรถเนี่ยลำบากละก็เลยตัดสินใจดาวน์รถจะตั้งบริษัทเนี่ยใช้แค่หลักหมื่นแล้วที่เหลือเนี่ยใช้ skill การพูดของแฟนล้วนๆกับการที่ให้ลูกค้าเชื่อใจงานทุกงานที่ผมทำเนี่ยลูกค้าจะต้องวางเงินมัดจำก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเรายังพอมีเงินต่อยอดในการที่ลูกค้ามัดจำมาแต่จะพูดยังไงให้ลูกค้ายอมซื้องานยกเครดิตให้แฟนล้วนๆเลย skill การการเป็นเซลล์ของเขาเลย เลยทำให้จุดเริ่มต้นของผมอะเรียกว่าจากศูนย์เลยแหละถ้ามีรถก็คือไม่ได้ใช้เงินเลย
คือตอนที่เราไปขายงานนี้ก็ไม่มีโปรไฟล์บริษัทด้วยใช่ปะ
จริงๆบริษัทผมอะทำโบรชัวร์มาเล่มเดียวก็ต้องยกเครดิตให้แฟนอีกนะคือผมเคยบอกแฟนว่ามันจำเป็นต้องลงทุนโบรชัวร์ใบละห้าสิบกว่าบาทเลยเหรอนั้นผมกัดฟันเลยนะกดเงินสดที่มีออกจากบัญชีอะเกลี้ยงเลย ห้าหมื่น กว่าบาทเพื่อแค่ปริ้นใบโบรชัวร์คือแพงอะต่อใบหนึ่งแล้วคือเหมือนให้แล้วทิ้งอะนะพอลูกค้า มองภาพลักษณ์มันดูน่าเชื่อถือบวกกับ skill การพูดของแฟนที่เขามีความรู้ทางด้านผลิตภัณฑ์โดยตรง เหมือนเรียกแทบว่าจะเป็นผู้ผลิตอยู่แล้วอะพอเขาสามารถอธิบาย present งานและสร้างโปรไฟล์ของตัวเองว่าความรู้มันเยอะ solution อะมันเพียบลูกค้าก็เลยโอเคเขาง่าย แล้วเวลาแฟนผมเข้าแฟนผมจะไม่เข้าหาลูกค้าโดยตรง เขาจะวิ่งเข้าหาผู้ออกแบบกระจายงานเป็นเหมือนใยแมงมุมเมื่อเราซื้อใจเขาได้แล้วเขาส่งงานมาให้เราเป็นสิบ
หลังจากที่เริ่มต้นจากศูนย์ใช้เวลากี่เดือนก่อนแบบปิดงานนี้ได้ละ
จริงๆ แรก ๆ เป็นงานเล็ก ช่องจอดรถในปั๊มน้ำมันปตท แค่โซนเล็ก ๆ ตรงนั้นน่ะแผ่นหนึ่งอ่ะประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท งานแรกโปรไฟล์มันก็ได้มา เก้าหมื่น พอมีโปรไฟล์ที่ หนึ่ง มาปุ๊บ มันเสนองานต่อได้ง่าย พอมี reference ให้เขาดูว่าเราเคยผ่านงานมา อันดับแรกอ่ะเข้าบริษัทใหญ่ ๆ ให้ได้ พอเข้าบริษัทใหญ่ ๆ ได้ บริษัทเล็ก ๆ ผู้รับเหมาเล็ก ๆ เชื่อถือปุ๊บเขาก็จะจ้างเราไปเป็นเหมือนกับ sub หลักของเขาเลยว่าเวลามีงานก็โยนให้เจ้านี้แล้วกันมันจบงานง่าย มันเข้าใจ scope งานมันรู้ว่าสเปคงานคืออะไร ไม่ต้องมานั่งคุยไม่ต้องมานั่งประชุมกันตลอด ใช้เวลาตอนนั้นเนี่ยจริง ๆ ก็เดือนแรกเลย เดือนแรกก็ได้งานตรงนั้น พอเดือนแรกได้งานตรงนั้นเสร็จปุ๊บ งานต่อๆไปอ่ะมันตามมาเป็นเป็นโปรเจกต์เอง พองานปตทได้ปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายเลยพอเป็นพวกงานราชการ พอได้งานหนึ่งเปิดสาขาใหม่ก็จะดึงเจ้าเดิมเนี่ยไปทำ
เดือนหนึ่งก็ได้งานเลย โอ้โหเก่งเก่งมาก
ใช่ครับเดือนหนึ่งได้งานเลย
แล้วใช้เวลากี่ปีจนแบบที่เรียกว่าประสบความสำเร็จสำหรับ
ที่นิ่งเหรอผมว่าปีที่สองก่อนที่จะเริ่มมีลูกเนี่ยผมมองว่าเริ่มนิ่งตรงที่ว่าเราเริ่มมีเราทำ contact กับรายใหญ่ไว้ ชื่อบริษัทเราเนี่ยค่อนข้างเป็นที่รู้กันแล้ว ถ้าพูดชื่อบริษัทนี้ก็คือรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำแล้วก็สเปคงานโปรไฟล์ของงานอยู่ที่ไหน คืองานของผมมันดีอยู่อย่างนึงตรงที่ว่าเวลาลูกค้าขอดูงานอ่ะมันแค่บอกเขาว่าไปห้างนี้สิ ไปดูของจริงที่ทำจริง ระยะเวลาการใช้งานจริง ๆ อย่างสระว่ายน้ำของโรงแรมคุณตันอะไรเงี้ยคือผมก็ทำมาหมดแล้ว แล้วก็เหมือนกับลูกค้าจะเห็นได้เองเลยจากสิ่งที่เขาอะไปสัมผัส มันไม่ใช่งานที่แบบว่าทุกคนสัมผัสไม่ถึง แล้วก็พอเริ่มงาน Epoxy มาเสร็จปุ๊บอะเราเริ่มงานเกี่ยวกับพวกศิลปะละ พวกงาน ทรี ดี หรือแม้กระทั่งงานที่ผมบอกเป็นเม็ดคริสตัลในสระว่ายน้ำเมื่อก่อนจะทำในโรงแรม เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง หลังๆเนี่ยต้องบอกว่าคนไทยอะรวยเยอะขึ้น เขาอยากได้อะไรที่unique ล่ะ ฉันอยากมีความแตกต่าง ฉันอยากมีความ grand อยากมีความ high-end เพราะฉะนั้น product ของเราก็เริ่มตอบโจทย์เขาละ มันเริ่มขายให้กับคนทั่วไปได้มากขึ้น ลูกค้าที่มีกำลังซื้อเหมือนบ้านหลังใหญ่ๆ อยากทำสระว่ายน้ำฉันไม่อยากได้กระเบื้อง มันเหมือนคนอื่น แล้วก็เวลามันแตกลูกโดนบาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ทำมาใช้เป็นเม็ดคริสตัล bead ของเราเนี่ยมันไม่มีการแตกไม่มีการบาด มันเลยทำให้ตอบโจทย์ของคนที่เขามีกำลัง ลูกค้าเฉพาะกลุ่มนิดนึง แต่เวลามันขายได้มันเป็นปากต่อปาก ลูกค้ากลุ่มเดียวก็จะมีสังคมแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะถึงกัน มันก็เลยทำให้เราขายงานที่เป็นพวก decorative ได้ง่ายขึ้น แล้วตรงนั้นก็คือจะทำกำไรได้ได้มากขึ้นตามลำดับมากกว่าพวกงานที่เรามาแข่งขันกับเขา เวลาถามว่าคู่แข่งเยอะไหมคู่แข่งเยอะ แต่ผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันอ่ะมันทำให้ลูกค้าเขาอะเลือกได้ง่ายกว่า
อันนี้ธุรกิจพี่หมูด้วยปะถึงจะแบบปังขนาดนี้
จริงๆ จริงๆแฟนผมเป็นประเภทที่ใครว่าดีกูไปหมด จนตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าไหน <laughs> ใช่ เจ้าไหนสำลิดผลไปหมดทุกที่ที่เขาบอกว่าดี บินบินไปหมดอะถ้าเขาว่าที่ไหนมีก็คือต้องบินไป พอแก้บนทีก็ต้องแก้ให้หมดเพราะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นคนให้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 สำลิดผลมาประมาณนั้น แฟนค่อนข้างเชื่อ แต่ของผมเนี่ยเป็นประเภทที่ไปไหว้นะ แต่เวลาจะขอไม่รู้จะขออะไร แค่พูดว่าโอ้ยขอให้มันยอดทะลุเป้าของผมแค่เนี้ยเวลาเวลามันจะแก้บนทีมันจะแก้บนไม่ค่อยถูกนะ
ก็คำถามสุดท้ายเนาะอยากจะถามว่าหลายๆอย่างที่ประสบความสำเร็จมาค่อนข้างจะเยอะเนาะมาจากผู้หญิงคนนี้ด้วยไหม
จริงๆใช่นะ เพราะว่าโดยลักษณะนิสัยของผมเนี่ยคือด้วยความที่จริงๆผมโตมาเนี่ยผมทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุนั่นเลย สิบสี่ สิบห้า เลยที่ที่สวีเดนเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขาเปิดร้านขายส่งสินค้าให้กับร้านค้าต่างๆในประเทศสวีเดนที่เป็นของเอเชียเลยทำให้ผมมีหน้าที่ทำ export กับ import เข้ามาในประเทศก็คือผมเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนั้นเลยทำให้เรามีความรู้สึกเราอยู่ใน safe zone ตั้งแต่ตอนนั้นแหละคือเหมือนมีคนก่อตั้งธุรกิจมาให้เราแล้วอะเราแค่บริหารอะพอเรามาคบแฟนคนนี้แล้วเรามาเมืองไทยปุ๊บเนี่ยพอแฟนตัดสินใจที่จะเปิดธุรกิจเราก็ยังไม่กล้าตอนนั้นนะเรากลัวมันพังไม่เป็นท่าพอแฟนบอกว่าลองดูสิลองดูสิมันไม่ได้ใช้เงินทุนไม่ใช่หรอลองก็ได้เว้ยไม่ได้ใช้เงินทุนแต่เราต้องทิ้งทุกอย่างที่เรามีเบื้องหลังนะไม่งั้นคือมันออกมาทำเต็มตัวไม่ได้จุดเปลี่ยนตรงนั้นแหละเลยทำให้เราคิดเลยว่าถ้าไปไม่รอดอะคือโคตรอายอะแล้วแฟนดึงเราออกมาทำตรงเนี้ยมันมีทางเดียวเลยคือคือต้องไปให้รอดว่ะก็เลยทำให้แฟนอะผมด่าทีมาก <laughs> ด่าเช้าด่าเย็นด่าทุกวันด้วยความที่เราเป็นคนชอบอะไรที่มัน perfect พออะไรขัดหูขัดตาเรานิดหน่อยหรือไม่เป็นไปตาม plan เราจะเครียดเราจะหัวเสียละคือผมจะเขียนลงใน calendar ทุกอย่างมันจะถูก plan ไว้หมดเลยเนี่ยสิคือสิ่งที่ทำให้แฟนผมมาด่าผมมาตลอดว่ามาเป็นอย่างนี้ในเมืองไทยไม่ได้นะเว้ยเมืองไทยต้องตามลูกค้า ทุกอย่างต้องดิ้นได้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงได้และทุกปัญหามันแก้ไขได้แต่ผมก็เลยบอกว่าแล้วทำไมเราไม่ป้องกันก่อนที่มันจะเกิดปัญหาแฟนก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนทัศนคติใหม่ปัญหาทุกอย่างอ่ะมันจะต้องเกิดก่อนเราจะเรียนรู้ได้จากการที่เราไปแก้ปัญหาที่มันเกิดจนผมมีความรู้สึกว่าเริ่มแข็งแกร่งพอที่จะรับปัญหานี้ได้แล้วพอเจอปัญหาหนักๆเข้ามาในเรื่องของบริษัทไม่ว่าบางช่วงงานไม่มีจะเอาเงินที่ไหนจ่ายลูกน้องเริ่มเครียดว่าทำไมแฟนไม่จัดตารางงานให้มันตรงว่าอะไรเชื่อทุกอย่างจนตอนหลังเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วมันดีขึ้นจริงๆเรา plan ได้ไม่ต้องยึดติดแล้วก็ต้องดิ้นได้ก็เลยต้องบอกว่าเพราะแฟนเราเป็นคนแบบนี้แต่ก็ต้องมาเจอคนแบบผมด้วยนะไม่งั้นมันไม่งั้นคือถ้าแบบถ้าถ้าถ้าดิ้นได้ทั้งคู่อ่ะมันจะไม่เป็นระบบเลยเพราะผมเป็นคนแบบนี้และเพราะเขาเป็นแบบนั้นไอ้เพราะความแตกต่างนี่แหละมันเลยทำให้มันไปได้เรามีจุดยืนของเราเขามีจุดยืนของเขาแต่การที่เขาด่าเรามาในแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้เราแบบจากคนที่ปิดหูปิดตาไงมันต้องรับฟังพอรับฟังเสร็จปุ๊บมันเลยทำให้เราแบบเบิกเนตรในทุกๆอย่างที่เขาแบบพูดมาแล้วธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะความถึกของเขาด้วยความเป็นผู้หญิงแกร่งของเขามันน้อยคนที่จะมีผู้หญิงคุมงานได้อย่างผมคุมงานเนี่ยลูกน้องไม่เอาผมนะเขามีความรู้สึกกับผมเยอะเกินไปแต่แฟนผมเนี่ยกลับกลายเป็นผู้หญิงที่สามารถคุมงานลูกน้องผู้ชายได้เป็นสิบสิบคนด้วยความที่เขาสามารถดิ้นได้กับทุกอย่างลื่นไหลได้กับทุกอย่างมันเลยทำให้แบบมันมันโฟล์มาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะแฟนถ้าเป็นผมคนเดียวบริหารก็ไม่เป็นแบบนี้
โอเคครับก็เป็นบทสรุปของชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะครับก็เดี๋ยวให้พี่นิกกี้นะครับฝากช่องทางติดตามจากบริษัทหรืออะไรก็ฝากได้เลยครับ
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ของผมก็มีบริษัทนะครับชื่อบริษัท Infinity Innovatech Thailand จำกัดนะครับผมเป็นบริษัทที่รับติดตั้งพื้นและสระว่ายน้ำเฉพาะทางคือสามารถปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก่อนหน้านี้มาแล้วต้องการปรึกษาเพื่อที่จะต้องการหาทางออกในเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ คือไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของทางเราก็ได้ แต่ผมจะสามารถหา solution ให้ได้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นิกกี้มากนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ฝากนะครับ รายการผมด้วย Transopen นะครับ เปิดโลก Transgender นะครับ แล้วก็รอติดตามกันได้ใหม่ใน อี พี หน้านะว่าแขกรับเชิญจะเป็นใครสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ